สวัสดีครับหมออนุชา นาคเจริญศรีครับจากสังกัดทีม Yamaha Rider Club Racing Team ครับ เป็นอีกรายการหนึ่งที่เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่นะครับกับสนามระดับโลกด้วยนะฮะก็รายการนี้สนามล่าสุดเนี่ยก็คว้าแชมป์ในอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ในสนามนี้เนี่ยก็อยากจะกลับมาคว้าแชมป์เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมครับอยากจะทำลายสถิติของตัวเองอีกหนึ่งครั้งครับกับจากที่นี่ครับ ครับก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าครั้งแรกจากสนามแรกเนี่ยเราได้เป็นรถตัวใหม่นะฮะโดย R1M ตัวใหม่นะครับ มา test ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยแล้วเรายังทุกอย่างยังใหม่หมดนะฮะการปรับเซตรถยังไม่ได้เต็ม 100% นะครับแล้วก็มาสนามนี้ผมเชื่อได้ว่าความพร้อมของรถแล้วก็ด้วยตัวของผมเองเนี่ยค่อนข้างจะเข้ากับรถได้มากขึ้นนะครับรับรองว่าสนามนี้เวลาเร็วกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่า ความคุ้นเคยมีมากขึ้นแล้วก็การบ้านจากสนามแรกที่เรา ได้เจอมาเนี่ยแล้วเราไปแก้ไขปรับปรุงมาเพื่อจะมาแก้ไขในสนามนี้ครับ ก็เราก็ได้ทางตัวผมเองก็ได้มีการฝึกซ้อมทางมอเตอร์คอร์สมาบ้างนะครับแล้วก็ motard มาบ้างนะครับก็มีการเตรียมตัวนะครับเพื่อจะเจอสนามฝนเต็มที่นะครับรับรองว่าสนามนี้ฝนตกก็ไม่ได้อุปสรรคอะไรครับเพราะเตรียมความพร้อมมาค่อนข้างดีครับ ก็ส่วนหนึ่งทางคู่ต่อสู้เองหรือคู่แข่งเองเนี่ยก็พัฒนาทั้งตัวรถทั้งตัวนักแข่งด้วยนะครับกับการทางตัวผมเองก็ พัฒนาเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับก็ถามว่าเป็นอุปสรรคไหมก็ยังเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวอยู่ทางผมเองก็จะไม่ประมาทแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับ ก็แน่นอนครับรายการนี้อย่างที่บอกไว้ว่าเป็นรายการที่ใหญ่นะครับแล้วก็เราอาจจะได้สิทธิ์ wild card ด้วยนะครับผลออกมาก็คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสิทธิ์นั้นเนี่ยผมก็จะไม่ยอมให้ใครแน่นอนผมต้องเก็บสิทธิ์นั้นไว้คนเดียวครับผมเหมือนเดิมครับ ครับก็ในรายการนี้ก็เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่นะครับกับสนามระดับโลกนะครับ BRIC นะครับผมก็อยากจะให้แฟนๆทุกคนนะมาร่วมเชียร์นะครับเชียร์ผมนะฮะแล้วก็เชียร์คนอื่นๆด้วยนะครับ ครับสนามนี้ครับรับรองสนุกแน่นอนครับ